โครงงานเด็กครับ รถเข็น ขับได้ ระบบไฟฟ้าไป ความเร็วเท่าไหร่นี่ กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ไม่ได้วัดครับ
เอาเต็มที่เลยไปโรงอาหารนู่นไป โอ้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ด้วยนะ ไป โอ้เร็วด้วยครับ เอากลับมากลับมา
ถ้าใช้ต่อเนื่องเลยนะใช้ได้นานแค่ไหน
อ่ะกลับมากลับมา
น่าจะ ได้3-4 ชั่วโมงขั้นต่ำนะครับ
แต่ยี่ตัวล้อเนาะ ล้อมันก็เปลี่ยนสัน ฮะ ล้อนั่นไปแต่ยี่ตัวนะ อ๋ออ่ะโอเค เห็นงาน work อยู่
เราเชื่อมเองไหม
เชื่อมครับ